ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอ้ยทำเดี๋ยว
ทำไมมันตายกันหมดเลย
เอองงหลาย
ไม่ได้ดูอะไรเลย
พี่เกตทำไมฉันมองไม่เห็นตัวพี่เกตเลยเนี่ยฮะ
ไม่เห็นตัวพี่ฟ้าเหมือนกันทำไมล่องหนชื่อลอยได้
พี่เกต เออพี่เกตเราก็อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นลางๆเป็นผีเลย
มันต้องอยู่ไกลๆกันเนี่ยมันต้องอยู่ไกลๆกัน
พี่เกตนั่นคือวิญญาณหรือเปล่า <laughs> รู้จักเพลง
ที่ทุกข์ทรมานน่ะ
เออเพลงของสเต็ปเอ้ยรับมุกดีนะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้เล่นด้วยกันนานแล้วนี่ก็เลยชวนพี่เกตมาเอ้าเริ่มแล้วเหรอ
หลอกล่อนฉันมาตั้งนาน ไม่รู้ตัวว่าตาย
พอหยุดหยุด
ฉันจะตายไปจาก เอ้ย Obby Obby Obby
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย สู้ไม่ได้แน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่ฟ้านี่มันนี่มัน map อะไรเนี่ย
ทำไม ลาวาลันเว้ยพี่เกตเราจะมาแบบว่า
Lava Run เหรอ
ใช่เรามาวิ่งหนีลาวากัน เราจะมาวิ่งธรร้มดาแบบออกกำลังกายธรรมดาไม่ได้แล้วเราต้องมีอะไรให้มันแบบระทึกใจขึ้นมาบ้างเนาะ
โอ ย แล้วข้างล่างมันไม่ใช่ลาวาเนี่ยมันเป็นโคลน
เออนั่นสิแต่ว่าแต่ว่าแมปมันชื่อลาวาจริงๆนะเฮ้ย
มันเอ้านี่ไงลาวาโผล่มาแล้วลาวาโผล่อุ้ยแดงแจ๋เลยอุ้ยอุ้ย
โอ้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  โอ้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 
ฮึบ
โอ้ย
ฮึบ เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ ย ฮึบ
runner หก runner เหลือหกคนตอนนี้เป็นที่สามหรือเปล่าหรือที่สองอ่ะที่สองเหรอ
เฮ้ยอ้าวเกือบเกือบเกือบ
อุ้ย ตกอ๋อตกตกไม่ตายตกไม่ตาย
เฮ้ยพี่เกต พี่เกตอ้าวตกแล้วตายอ้าวเฮ้ยไม่ตายจริงด้วย
แบบนี้ตกไม่ตายตก ไม่ตาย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 เกินใหม่ได้
โอเคโอเค
อยู่ตรงโอริโออ่ะเมื่อกี้คือแบบ
เออนี่นี่ฉัน
เผลอไงเผลอ
ฉันก็อยู่ข้างหลังนายเนี่ยอ้า
เผลอนิดหน่อยเมื่อกี้เผลอ
วสายรุ้งเหรอ สายรุ้ง
เผลอไปดูไอ้เนี่ย
อะไรดูอะไร
ไปดูว่าไอ้เส้นชัยอยู่ตรงไหนแล้วแบบ ลืมลืมดูว่าข้างหน้ามันมันเป็นที่โล่ง เรียบร้อย you finish it
ถึงแล้วเห รอ อ้าวถึงแล้วจ้าอุ้ยไม่น่าเชื่อเราชนะได้อย่างไรเนี่ย
เย้ รอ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 ลาวาร้อนร้อน
เออนายดูดีได้ที่เท่าไหร่
easy ที่สามอะครับดูนี่
เอ อฉันที่ห้า พี่เกดได้ตั้งที่
ทำไมได้สี่ลบมา
เอ
ตายไปรอบหนึ่งแน่เลย
อฉันได้ดีด้วยเลยเฮ้อ ฉันได้ดีแหละเป็นคนดีไง
อืมเกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยโหวตโหวตโหวตโอ้ยไม่
หมดเหรอ
เออนี่ไงนี่ไง
นี่อะไรอ่ะปลูกผักเหรอ
เอาเอาฉันแตกต่างอย่างลงตัวอ้าวไม่ทันเง
อ้าวไม่ทันละ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไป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 
้
go go to farm
ไหน
ทำอะไรเนี่ย
โอ้โหทำฟาร์มเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนมันยังไม่นับเวลา ไป แอะเอาตกตก
มันก็ obby เดิมเป้า เหรียญเหลินไม่เกิดแล้วโอ้
อ้าว
ฮึบ ฮึบ
โอ
ฮึบเหรียญอะไรไม่เก็บเหรียญอะไรไม่เก็บเราเอาที่หนึ่ง
้ <laughs> เป็น number one
เฮ้ยแต่เพลง เพลงมันนั่นน่ะ
number one ตัดเอาทีหลังก็ได้มั้งแหม เฮ้ย
อ้าวแล้วโดดไปไงตรงเนี้ย ตรงนี้โดดไงอะ
ฮะอะไร
ตรงนี้โดดไงอะ
อะไรพี่เกตระวังลาวามันกำลังมาแล้ว ลาวามันกำลังมาแล้วจ้า
เฮ้ย
Oh my god
โดดยังไง
ไม่รู้
โดดยัง
เดี๋ยวก่อนสอยคอยแน่
เฮ้ยโดดได้แล้ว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 
เฮ้ยมันกระตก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 ระเบิดป่าประชันตัวเย่ ไหนดูพี่เกต
เออ
พี่เกตอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยนี่ไง
ไอ้นี่แอะตายแล้ว <laughs>
อ้าวอ้าวตก ได้ไม่มีใครผ่านชนะเลยนะ
โดดยากอะไอ้ตรงนั้นน่ะ
โอ้ไม่มีใครชนะเลยพี่เกตได้ที่สองเลยนะเนี่ย
ที่สองแบบที่สองแบบแพ้อะ
<laughs> ที่สองแบบกระโดดลงบ่อไปเลย
เฮ้ยข้างบนนี่มีนี่ด้วย
อะไรอ่ะพี่เกตไปทำอะไรข้างบน
กล่องของขวัญ
ของขวัญ
ไม่ทันอะเหลือหนึ่งวิเองอะ
อ่ะเหรอ
Map Vote in process Rainbow has been
อ้าวไปแล้ว
อะ
โอ้โห
โอ้ มีแต่ Obby ปะเนี่ย
เฮ้ย เอ้ย
ฮึบใคร
โอ้
โดดลงไปลาวาแล้วคนแรก
เขาเขาทำให้เราดูไงว่าอย่าโดดอย่างนี้นะ <laughs> เออ
ฮึบ อ๋อทดลองการเป็นไก่ต้ม
เออไก่ต้มลาวาด้วยนะพรีเมียมสุดๆนี่เอ้ยฉันยังอยู่
กระโดด
เออ
อุ๊ย
โอ้โหตารางมาเลยอะ
อุ๊ย
ฮึบ
อุ๊ยอุ๊ยห้องนี้ลายตามากไปแล้วไป
ฮึบอ่ะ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 
ปู้
เ
เฮ้ย
อ้ว
รถติดอะรถติดอะ
พี่เกดไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้
แอะ
my god
อยู่ข้างบน เอ้า
รีบเบอ
โดดโดนนี่อีกแล้วอะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโดนนี่หลายรอบแล้วอะ
เอวอ่าฮะ โอ้ ฉันไม่รอดแล้ว
เฮ้ยรอดแล้วโอ้
โถเอ้ย
ฮึบ ฮึบ
เป็นเป็นกำลังใจให้พี่เกตนะคะ
เอ้ยไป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 ฮึบฮึบฮึบ
<laughs>
ไงโอ้ย
เออ เออโอ้โหปังปังมาก
ก็ที่หนึ่งอะครับเขาเป็นที่หนึ่งอีกแล้ว
ที่หนึ่งเหรอ
คนมันเก่งอะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ <laughs> นะคะเลิกใช้นะคะได้แล้ว
เฮ้ย ดูดูดูที่หนึ่งทำไมไม่ได้ F บวกอะเดี๋ยว
อ่าเนี่ยฉันได้ที่สุดท้ายเลยโอ้บวยเลยโอ้บวยเค็ม
ทำไมเป็น F อะ ทำไมเป็น F อะทำไมเป็น F
นายพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ไม่ได้เก็บเหรียญอะต้องเก็บเหรียญด้วยเหรอ
อ้าวเหรอ ไม่ไม่แน่ใจนะ เฮ้ยนั่นนั่นเขาเขาโหวตกันแล้ว เขาโหวตกันแล้ว
อยากได้กล่องของขวัญอะ
อันนี้เนี่ยอยากเล่นอันเนี้ยมืดมืดอ้าว ทันไหมเนี่ย <laughs>
อันนี้อะไรเนี่ยหือ
อ๋อที่ไหน เราอยู่ที่ไหน ไปเลย เออ
ฮึบ เฮ้ยร่วง
เอ้ยไปแล้วอ๋อโอ้ยโถเห็นกันอยู่แท้ๆอ้าวอ้าวโอ้ยมันมาโอ้มันกระโดดไปทางเอ้าโอ้ตกน้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไม่รอดแล้วจะไม่รอดแล้วตาย
<laughs> ฮึบ โอ้ยเกือบเอ้าร่วง
เง
ตายีอะ
้
ร่วงแบบร่วงง่ายๆเลยอะ
อ้าวพี่เกตนายตุเย่แล้วเหรอ
ตายไปแล้ว ใช่ตายไปแล้วโดดพลาดไปสองรอบ
เถอะ อันนี้ เฮ้ยนี่นะนายขึ้นไปปีนข้างบนแล้วพี่เกต
ใช่อยากรู้ว่าข้างบนมันกล่องของขวัญมันให้อะไรเราอะ
เออเราอาจจะได้
คือแบบ
สมบัติก็ได้นะ
กล่องกล่องหลอกเปล่า
หรอ
ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทอง
<laughs>
ไม่ได้อะไรเลย
เอา
กล้องลอก
โถคุณหลอกดาว
ไม่กล้องลอกเนี่ยเป็นกล้องลอก
โถพี่เกต <laughs> ไม่น่าเลย
เฮ้ยเรายืนเต้นกับเขาดีกว่า
ไหนอะเต้นดิ
เต้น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 
ฉันยังเห็นพี่เกตเป็นวิญญาณอยู่เลยเดี๋ยวเอาต้องยืนไกลมาก
เต้นไงอะ
เต้นไงอะ
เต้นไม่ได้อะเต้นไม่ได้อะเต้นยังไงอะ
เฮ้ยจบเกมแล้ว
อ้าว ที่สุดท้ายเลยดูดิ
โถฉันที่ห้าเอาฉันได้ที่ห้าได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ไม่มีใครผ่านเลย
เออไม่มีใครผ่านเลยสงสัยยากเกิน นั่นไงเขาเปิดโหวตแล้ว
ไปไปรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ปาบ อุ๊ย นาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกฉัน เอ้ยโห มาถึงก็จมน้ำเลยดูดิตัวจุ่มน้ำอยู่เลยล้านล้าน
โอ้ยเปียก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 ตัวเปียกหมดแล้ว
อ่ะอ่ะเออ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 มันกระโดดขึ้นไปไม่ได้เออเออเออได้แล้วได้แล้วโอ้เกือบไปเกือบไปเด้
มืดอะมองไม่เห็นเลย
เออมืด
มองไม่เห็นทาง
เออแล้วก็โหวตด่านมืดมืดมาด้วยนะเอ้ยมันมาแล้วเรามาแล้ว โอ้ my god
ใครโหวตมาหึ
ฉันเอง
อะไรกันครับ ดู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 นี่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 คือ step ที่เรียนมา
โอ้โห
จากวัดเซาหลิน
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะพอนะเอา
ดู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 นี่ไงโอ้ ฮึบอ้าว
เฮ้ย โอ้โหทำไมที่กระโดดมันไม่ไม่ไม่แคบไปหน่อยเหรอคะเนี่ยฮะ
ลีนให้โดดด้วยนี่
อุ้ยลาวามันมาแล้วพี่เกด
ไม่เห็นไม่เห็นอุ้ยเอ้าล่วงเฮ้ย
เอ้ย ยังอยู่ไหม
ล่วงไกลเลยล่วงไกลเลยล่วงไกลเลยยังอยู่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 อุ้ยล่วงไกลเล้ยอะ
โอ ยโอ้ยโอ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วโอ้ my god โอ้โห
เอ้าล่วงอีกแล้ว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 
รอรอรอมา เฮ้ยโอ้ยมันกระโดดไม่ได้อ่ะเออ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 มันไล่มันไล่หลังฉันมาแล้วว้าวว้าวอ้าวตุย
อุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วอุ้ยเส้นชัย เย่ที่สอง
ที่เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยที่บวย <laughs> ที่โหลเลยอ่ะพี่เกด โอ้ย เออเป็นไงบ้างนาย enjoy กับการกระโดดหนีลาวาไหม
ลวกขาลวกขาเลยร้อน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 
เออร้อนร้อนเลยลวกขา
เราพอไหม
เออเออพอเหอะ
หรือว่าเราจะเอาอีกเกมหนึ่ง
ยังไงอ่ะพี่เกดอยากเล่นดีวะ
ไม่ขี้เกียจเล่นแล้ว
โอเคเอองั้นคนแยกกลับบ้านอ้าวมันเข้าเกมไปแล้ว
ไปไปไปจบเกมนี้ก่อนก็ได้ไป
เออเอออีกอีกตาหนึ่งจะเป็นไรไป อ่าไปเลย
ดีนะเป็น Obby ที่แบบมีเส้นนี่ด้วย
เอ๊ะ <laughs> มีทางบอกว่าไปยังไงใช่ไหม
ใช่ บอกใบ้อะดิอุ้ยเอ้าล่วง
โอ้โหเพลงมันเพลงมันแบบเร้าหรือมากพี่เกด
ล่วงอ่ะ ฮึบ
เอ้ยเอ้ย
ไปไงอะ อุ๊ย สะพานสวรรค์
สะพานสะพานแก้ว โอ้โห
อุ๊ย อ้าวผิดทาง เดี๋ยว
ผิดทางแล้วพี่เกต ทางนี้เร็ว
<chuckles> มาตามเพื่อนอะ เพื่อนแล้วแบบเพื่อนกระโดดผิดทาง อย่างเงี้ย
อ้าวโดนหลอกแกอย่าหลอกพี่เกตเด้
เฮ้ย
<laughs> เอ้ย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 
เฮ้ ย ๆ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  เอาไงโดดตรงนี้
โหดูดิ ดูข้างล่างโอ้โหเอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอเอางี้เลย
ฮึบ อุ๊ย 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 อุ๊ยอุ๊ยอ้าว
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ๊ย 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 อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
โอ้ยตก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 
อุ๊ย โอ้ เกือบ อืม เกือบแล้ว อุ๊ย ๆ ๆ ๆ นี่ลื่นอันนี้ลื่น
เอ้ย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 
อันนี้ลื่น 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 เอ๊ย รอดอยู่ กูยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ เอาไง เอาไง
ไอ้จ้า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 เอ้ยประตูปิดประตูปิดช่วยด้วยเอ้ว
นี่โดดชึบๆ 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 เฮ้ย ๆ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 
ไปแล้ว
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยพี่เกต
ผ่านแล้วครับ
พี่เกตพี่เกตอยู่ไหน
ชนะ อยู่ อยู่ตรงเส้นชัยอะ
อ้าวจบเกมแล้วหรอดูที่บวยเลยบวยเลยเฮ้ยเอาพี่เกตพี่เกต
อาไปดีกว่า ไปดีกว่า
เออเรากลับบ้านกันนะไว้เจอกันใหม่นะ
หือ บ๊ายบายครับ
บายจ้า